มูราตะ สามจี พร้อมชก ชั่งแล้วผ่านสบายๆ ซึ่งทางมูราตะและ สามจี ชั่งหนเดียวก็ผ่านพิกัดที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม ตามรายงานของสื่อญี่ปุ่น หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ เท่าพิกัดทั้งคู่ โดยหลังจากชั่งน้ำหนัก ตัวแทนของไทเก้นโปรโมชั่น ผู้จัดศึกในครั้งนี้ ก็ได้มอบช่อดอกไม้เป็นของขวัญวันเกิด ครบรอบ สี่สิบ ปีของแชมป์โลกชาวคาซัคสถาน เชื้อสายเกาหลี กับทางแม็กซิม โกลอฟกิน คู่แฝดของเขาที่เดินทางมาในฐานะหนึ่งในทีมเทรนเนอร์อีกด้วย เพราะทั้งสองคนได้เป็นฝาแฝดกันและเกิดวันเดียวกันพอดี สำหรับศึกในครั้งนี้ เรียวตะ มูราตะ ซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน รุ่นมิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่น เผยเคล็ดลับการกินหลังชั่งน้ำหนัก ที่คราวนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ตัวเอง ฟื้นคืนพละกำลังได้เป็นอย่างดี และจะไม่อืดอาดเกินไปในวันชกล้มแชมป์กับทาง สามจี เกนนาดี้ โกลอฟกิน แชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ ไอ บี เอฟ และ ไอ บี โอ ชาวคาซัคสถาน โดยมูราตะนั้นบอกว่า หลังจากที่ผมชั่งผ่านพิกัดที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์แล้วนั้น แน่นอนตามธรรมเนียม หลังจากการลดน้ำหนักมาอย่างยาวนาน อย่างแรกก็คือทุกคนจะต้องดื่มน้ำ ซึ่งอาจจะเป็นน้ำเปล่า หรือน้ำเกลือแร่ใดๆก็ได้ ซึ่งทางมูราตะนั้นเขาเลือกที่จะดื่มน้ำเปล่า แต่คราวนี้นั้นไม่ได้ยกซดรวดเดียว เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมา แต่กับน้ำดื่มหนึ่งขวด ซึ่งมีปริมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ซีซี เขาใช้วิธีดื่มทีละน้อยละน้อย ซึ่งใช้ระยะเวลาหนึ่งจึงจะหมดขวดนั่นเอง สำหรับมวยรายการนี้ แฟนมวยชาวไทย สามารถรับชมได้ ในรายการ Prime Video Present Live Boxing ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งทาง The Zone Application จะทำการไลฟ์สตรีมมิ่งไปทั่วโลก ยกเว้นที่ญี่ปุ่นที่จะถ่ายทอดสดทาง Amazon Prime Video แฟนมวยชาวไทย สามารถที่จะได้รับชมได้ในวันที่ เก้า เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปนั่นเอง